สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพบพ้อกับบุหลันคือเก่าจ้าพี่น้อง คลิปการยามโต่งคือเก่าจ้า ยามโต่งคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้า บรรยากาศแดดออก แดดออกจักหน่อยพี่น้อง สวยๆ จ้า สายๆ แล้วมื้อนี้ บ่แม่นยามตอนเช้าเด้พี่น้อง ยามตอนสวยๆ จ้า ประมาณเที่ยงแล้วล่ะพี่น้อง เที่ยงพอดีแล้วไปแนมเบิ่ง ประมาณเที่ยงเนี่ยพี่น้อง ยามโต่งตอนเที่ยงจ้ะ มาเบิ่งว่าสิมีปลาลงบ่พี่น้อง นี่จ้ะ น้ำก็สิไหลประมาณนี้ นี่พี่น้อง มีหยังบ่จ้ะ นี่เด้พี่น้อง นี่เด้ นี่ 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 นี่
แกะเชือกให้นะพี่น้อง
นี่ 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 แกะเชือกก่อนจ้ะ แกะเชือกก่อน พี่น้อง บุหลันแนมเห็นปลาอยู่บางหัน นี่ มาเบิ่งกันพี่น้อง ยามโต่งตอนเที่ยงจ้ะ อุ้ย หมานอยู่ หมานอยู่พี่น้อง นี่ สดๆ เลยพี่น้อง
เอาแกะนะพี่น้อง
เอาแกะ แกะ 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 แกะให้พี่น้องเบิ่งหน่อยจ้ะ นี่พี่น้อง ยามโต่งตอนเที่ยงพี่น้อง ทุกเทื่อบุหลันสิมายามตอนเช้าพี่น้อง เทื่อนี้บุหลันว่าแดดออกจักหน่อยปลาสิแล่นลงโต่งว่าซั่น ความคิดพี่น้อง ขึ้นได้ปะจ้ะ นี่พี่น้อง นี่จ้า นี่พี่น้อง มันหมานจ้ะ มันหมาน นี่ ปลาลงโต่งพี่น้อง ถ้าน้ำไหลแฮงนี่ปลาสิลงโต่ง ปลาสิแล่นเด้อพี่น้อง นี่แดดออกจักหน่อยนี่ ได้การเลยจ้ะ บรรยากาศเป็นตาปลาลงโต่งพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็บ่แฮงปานใดดอกพี่น้อง บ่คือช่วงฝนตกแฮงๆ จ้ะ เพราะว่าฝนตกบ่แฮงมื้อคืนนี่ ตกพอน้ำไหลพอดีนี่แหมพี่น้อง พอดีปลาลงโต่งจ้ะ นี่ ประมาณนี้พี่น้องนี่ มันหมานคือเก่าพี่น้อง นี่จ้ะ
นี่ปลาหยังไงครับพี่น้องครับ
นี่ปลาเข็ง
ปลาหมอนบ่ครับ
ปลาเข็งนา แม่นจ้ะ ปลาหมอ ปลาเข็งนะพี่น้อง ปลาขาวนาจ้ะ นี่ สดๆ เลยพี่น้อง มันหมานจ้ะ มันหมาน นี่ ยามโต่งตอนเที่ยงพี่น้อง บรรยากาศแดดออกกัน นี่จ้ะ มาคันน้ำไหลจั่งซี้ มื้อแลงนี่มายามอีกก็สิได้เด้พี่น้องนี่ นี่ มื้อแลงมา มื้อแลงนี่บุหลันสิมายามอีกอยู่ดอกพี่น้องนี่ บรรยากาศนี่จ้ะ แดดออกจักหน่อยจั่งซี้ นี่พี่น้อง มัดไว้คือเก่าเลยจ้ะนี่ มัดให้โต่งลอยน้ำไว้ ปลาจั่งสิบ่ตายพี่น้องนี่ นี่จ้ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คลิปยามโต่งจ้ะ นี่พี่น้อง
ปลาเข็งบ่ปิ้งเลยพี่น้อง
มันหวานจ้ะ
ปลาเข็งตัวกลมๆ นี่มันเป็นตัวมันใหญ่ครับ นะครับ ไปเลี้ยงไว้มันเป็นตัวมันใหญ่หน่อยครับ ตัวมันเป็นกลมๆ ปลาหมอ
งามเนาะพี่น้อง นี่บุหลันว่าสิมาเฮ็ดอีกโต่งหนึ่งคือบ่พี่น้องนี่ นี่จ้ะ ทุกปีนี่บุหลันสิมาเฮ็ดโต่งไว้นี่พี่น้องนี่ นี่บุหลันสิมาเฮ็ดไว้นี่จ้ะ นี่ บุหลันสิเฮ็ดไว้นี่ทุกปีพี่น้อง ที่นี่ ปีนี้บุหลันก็เลยว่า ยับขึ้นไปจักหน่อยพี่น้องนั่น ยับขึ้นไปจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าบุหลันเฮ็ดไว้นี่ ปีที่แล้วนั่น ปลาที่แล่นมาอั่น แล่นขึ้นแหมพี่น้อง ปลาสิแล่นขึ้นแล่นลงจ้ะ โตแล่นขึ้นก็มี แล่นลงก็มีพี่น้อง อันที่แล่นขึ้นนั่น เขาขึ้นไปบ่ได้พี่น้อง มันติดผ้าติดโต่งบุหลัน บุหลันก็เลยเปลี่ยนใหม่มื้อนี้ว่า เอา ยับขึ้นไปจักหน่อย ไปเฮ็ดไว้พุ้นว่าซั่น ทีนี้บุหลันว่าสิมาเฮ็ดไว้อีกจักอันบ่นี่ซั่น เอาจั่งมาเบิ่งกันพี่น้อง จั่งมาเบิ่งกันจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คันพี่น้องมักก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องจ้ะพี่น้อง สุดท้ายก็ขอขอบคุณพี่น้องจ้า ที่ติดตามรับชมนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีจ้า